อันละพ้นลับ ถึงซาเลยเนี่ยแกบวชอยู่10 กว่าปีแล้วไม่ได้สักคนที กูไม่อึ้งจ้าได้หรอก นายโตมาโยวัดไม่รู้จักกาลเทศะไม่รู้เพื่อให้ได้กาลเทศะกาลาเป็นดอกก็ไว้แกงจอมมินมินจองจอง แต่เทศะปลากัดตัวแพ้ เทศะ พูดจ้าไม่รวยไร ไม่เก้าเหลือง จริง เห็นว่าวันก่อนไปนั่งในอันจบ ไปนั่งในอันจบก็ยกข้าวมาให้ไม่ทันได้กินที่โต้ยกขึ้นแหลนพน จริงไหมลูกนายแก้ว จริงไอ้ใจอาจารย์ ใจทันได้กินข้าวที่พอดูยกข้าวมาให้ ก็ยกขึ้นแหลนพน นายโต้นี่พอตามจริงๆนี่เจอได้อะลูกเจอจริงๆผมเจอจำดง เจอจำดงอยู่มันจำดาดาวอยู่ แต่ใจแกยกขึ้นแหลนนะไม่แหลนตัวได้กูเครียดเครียดเพื่อโคจกพอปลายชวดตรงนั้น พี่น้องท่านผู้ที่รักครับช่วงนี้ในการไว้อาลัยนะครับ เราจะได้จัดการสวดอภิธรรม ทีนี้เจ้าภาพสวดคืนนี้ก็มากันหลายทีนะครับนาโกก็ได้แจ้งความจำนงมาหลายท่านแล้ว ทีนี้กูลักขี้ยังก็เลยว่าเจ้าเลยกูนั่งอยู่ใจเพื่อนจับหัว เพื่อนนี่แจ้งความอยู่แล้วแจ้งความจำนงว่ากูเจอจำนง เฮ้นายต้องเล่นกันไอ้นั้นผมผิดอาจารย์ผมก็โทษ อันนี้ผมผิดจริงอาจารย์ผมไม่ใช่ตั้งใจเล่นแต่ว่าคือผมนี่ ตอนอาจารย์รู้เลยไหมว่าผมเจอจริงเจอนายประสงค์ ตอนนี้เจอประสงค์กับเล่นใจเพราะว่าไอ้โต้เล่นแล้วตึงเดียใจกูจอกว่าตอนนี้ผู้เตะจะสวดในวันพรุ่งนี้ก็ได้แจ้งความประสงค์ไว้เลยนะครับนะผมก็พอดีหลักกี่อย่างไอ้โต้ตึงเห็นเล่นปลอมมันพอดี โยไม่ได้เลยแต่ได้จัดกันได้ที่ เฮ้ยคุณเราเวลาจัดเวลา จำการ หันไหนเกลียวกับหม้อไปเหลือง แจ้งว่าไปกินเลี้ยงบุกเว้ก็เตียนน้อยไปทำเรื่องหน้าอายมันไปทำได้ไหนตองมันไปจักว่าวครับ แล้วไปจักว่าวใจในอันเลี้ยงบุกเว้เห็นเขาประกาศว่าพูดที่มาหาแล้วช่วยตัวเองนะครับ กูทำเพื่อกูก็รีบ ช่วยแล้วกู หน่อยจับตายเป็นลมจะได้กินข้าวรับจอน ผมก็รุนเปื้อกันไม่เกี่ยวกับแจกอะไรบ้างดีกูเลย ซึ่งเลยมันเยอะแต่ปบ เป็นเนื้อเป็น ไม่เคยสนใจสักเรื่องหนึ่งคำมาเรียนคำปลามาไม่มาเจียดสร้างแต่ความเสื่อมเสียวัด ไม่รู้วันไหนนี่พอโบโหก็สักวันแหละจะปฏิวัติกันสักที ตับนั้นไม่ คุยได้โรสักที นายโต้คำปลาตองมันสักคำไม่รู้แต่ได้ใจคุณตุบ ราดหน้าจีนเป็นไหม ไม่ราดเป็นแต่กูมาอยู่หลายปีแล้วเคยราด เคยราดกูด้วยเด็กวันเป็นขึ้นควรนั่นนะ ใจยังมาดอก แกกูต้อง ราชนาจีนว่าเปลือมันยำพันตีวิ่งปรุงวิ่งปรุงไปตกซ้ายก็ยา จอยไปดูมันกูติดซาลาเดก็สิว่า ติดซาลาเดมาจากติดซาลาเด ฮาดีลงในต้องครับ สัจจังในคำปราติตันว่าสัจจังสัจจังคืออะไร ภาษาวัน ภาษาวัน รวยได้ พูดได้มันตกตองลูกนายต้องอย่าล้อเล่น สัจจังคืออะไรสัจจังนี่ทำได้เลยก็คือสัจจาครับ คำว่าสัจจังนี่ก็คือสัจจา เห็นตึงสัจจาคืออะไรแล้วครูมอมทราบครับ